ส่องภาพล่าสุด น้องมะลิ ในวัย 10 ขวบสวยโตเป็นสาวแล้ว ไม่ผิดคาดจริงๆสำหรับน้องมะลิลูกสาวของแม่โบแวนดาที่เดินเข้าสู่วงการบันเทิงตามพ่อปอทฤษฎีแบบเต็มตัวแล้วหลังจากที่พี่ๆเห็นน้องมะลิมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยสามจุกเฝ้าพ่ออยู่ที่โรงพยาบาล และตอนนี้น้องมะลิก็ได้เล่นละครตามพ่อปอและไม่ใช่แค่ฝีมือทางการแสดงแต่ลูกสาวสุดที่รักของแม่โบพ่อปอยิ่งโตก็ยิ่งสวยด้วย อย่างภาพล่าสุดที่แม่โบโพสต์ลงอินสตาแกรมและทำเอาพี่ป้านาอาที่เห็นต่างก็ตะลึงกับความสวยของน้องมะลิกับภาพนิ่งน้องมะลิหน้าสวยมากท่าเดินเท่ๆยิ่งถ้าใครได้เห็นน้องมะลิเต้นด้วยแล้วมีแต่เสียงชมเพราะเต้นเก่งมาก น้องมะลิในวัย 10 ขวบฉายแววสวยเก่งแล้วจริงๆ และแคปชั่นต่อมาที่แม่โบเขียนประกบภาพเต้นของลูกสาวไว้ว่า น้องสาว และแฟนๆที่เข้ากดไลค์รวมถึงคอมเมนต์เช่นน้องมะลิสวยจังค่ะ ลงอีกเยอะๆหน่อยค่ะสวยเท่น่ารักมาก พี่ลิสสวย น้องมะลิสวยมากค่ะมะลิน้อยสวยมากค่ะ สวยน่ารักจังค่ะหนูโตเป็นสาวแล้วเนาะพี่ลิสวยและเก่งมากลูก สวยจังค่ะน้องมะลิ so cute มะลิหนูสวยจังค่ะลูกพี่ลิน่าแปะมาก สงครามสมรสแสดงเก่งมากเลยค่ะน้องมะลิสวยน่ารักจังค่ะ น้องน่ารักมากสวยจุง น่ารักขึ้นทุกวันค่ะ สวยมากลูก